ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว Iruna online เช่นเคยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ สำหรับช่องกาการีวิวรั่วๆเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้คุณก็น่าจะรู้ว่าผมมากับ การรีวิวของตัวอะไรถึงจะมาช้าแต่ก็มานะครับ <laughs> นี่ก็คือนักแม่นตานูของเรานั่นเอง นักแม่นตานูเดินยิงนะครับ พอมันเพิ่งอัปเดตมาใหม่เนาะ skill สำหรับนักแม่นเดินยิงก็เข้ามา แต่เดี๋ยวนี้เขาเห่อนักแม่นเดินยิงกันมากมายหลายท่านจนขมังเวทของเราตกยุคไปแล้ว ผมไม่ได้รีวิวคลิปก็แปลกๆเนาะก็เลยจะมาทำรีวิวให้ทุกคนได้ดูกันนะครับผมว่าของใช้อะไรบ้าง สำหรับผมนี่ของจะหาง่ายๆเลยนะทุกคน ไม่ยากไม่ซับซ้อน ง่ายจริงๆของฟรีด้วยซ้ำแหละ สำหรับท่านผู้ชมที่ยังไม่ได้ติดตามก็ขอ ให้ทุกคนกรุณาช่วยกดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับการ รับชมแต่ละอย่างนะครับผมยังไม่ยุ่งกับมันดีกว่าเพราะผมกลัวตาย มันตีโหดมากมินิพิษจะมาตีให้ทุกคนดูนะครับวันนี้ผมจะมาโซโล่มินิพิษด้วยนักแม่นธนูสาย auto นั่นเองครับคุณเห็นไหมตุยไปแล้วคนนึง <laughs> มันตึงมากนะคนเพราะผมก็ยังไม่หัดวิ่งเท่าไหร่นะครับสำหรับ skill นี้นะครับผมก็จะเป็น skill ที่สามารถทำให้เราเดินยิงได้นะครับสำหรับ skill นี้ก็เป็น skill ไล่กานั่นเอง <laughs> หุ่นไล่กานะครับ ก็ Black Arrow นี่มันทำให้ศัตรูติด stun หรือว่าติดประมาณติดมึนงงทุกคนประมาณนั้นเลย พวกมอนพวกนี้นะเดี๋ยวผมยังไม่อยากยุ่งกับมัน ในตัว320นี่นะสำหรับ ของใช้นะครับผมเซต auto เซตแรกของผมก็คือ ง่ายๆเลยธนู Rebirth นะครับหาได้ฟรีแรงมี MDef ผมยืมมาจาก summoner ผมนั่นเอง หรือว่าใช้ Symbiote Bow เนี่ยก็ได้นะครับผมแต่ว่า ไม่ระยะการโจมตีมันน้อยต้องบวกระยะการโจมตีเยอะๆหน่อยนะครับผมมันจะได้ตีเราไม่ค่อยโดนเท่าไหร่นะ บางตัวมอนมันตี เราไม่โดนเลยไงเพราะบางที จุดตีของมอนมันแบบ ระยะมันไม่ได้ ก็เป็นธนูอิกดาก็ได้นะครับสำหรับใครที่อยากใช้สำหรับคนที่วิ่งเก่งๆครับเพราะว่ามันมีออฟ อันนี้เลยนะหาที่ปิดต่ำกว่า 25% ลดความเสียหาย แล้วก็ใช้ MP ลบอันนี้เลยนะสปาร์ตา MP K บวก 12% ATK บวก 12% ธนู Rebirth ก็ drop ได้ทั่วไปเลยครับผม ตรงธนูคัดปลานะทุกคนอันนี้ drop 2ลูกแป๊บเดียวก็ติด ผมชอบตรงมันบวกระยะการโจมตี บวก2ก็2ลูกด้วยนะครับ ก็อาวุธเวทเจาะเข้าตาม INT นะครับใครจะใช้อย่างอื่นก็ได้นะทุกคน ที่จริงทุกคนหาธนูธาตุมาให้ครบก็ได้นะพวกดินน้ำลมไฟมืดแสง จะได้เทพๆสำหรับผมก็เป็นประมาณนี้ อันนี้คือเซตแรกนะครับผมจะใช้ Symbiote Bow ก็ได้นะครับผมติด auto skill รัวๆแล้วใช้ MP ลบ 25% นะครับผมคูณ MP อัตโนมัติบวก 15% มีโอกาสโจมตี2ครั้งครับผมเป็นดาว auto นะอันนี้ผมยืมมาเฉยๆผมก็ยังผมว่าผมจะไป drop อยู่นะครับผมว่าให้ตัว summon นะผมใช้เป็น เซต damage ก็เป็นดาว auto นะคนให้ดีใส่ดาว auto ยัดเสา2เม็ดนะครับ ก็เป็นอันนี้ก็ต่อไปก็เป็นอิรานะครับผมเอาสูตรยัด อาจารย์โอลิเทียหรือถ้าทุกคนจะยัดงาฉะโรโลก็ได้นะครับเพราะว่ากันตาย อันนี้ผมเอา damage จัดๆเลยนะ เพราะถ้าผมเอายืนไม่ไหวผมก็จะเปลี่ยนไปยัดเป็นงาชาอยู่นะทุกคนแต่ก็ไม่ไหว เป็นอาจารย์เดียวเขาเรื่องผมก็เยอะพอสมควรแหละ ก็ประมาณนี้นะครับ ATK บวก 16% ลบเวทบวก 10% อัตราที่เข้าบวก 25% ติด auto skill มันดีต้องติด auto skill นะทุกคนเพราะว่านักแม่นมันต้องมีติด auto skill เยอะนะเพราะว่ามันจะได้ยิงรัวๆสำหรับคนที่ไม่มี skill อะไรสักอย่างหนึ่งของ อะไรวะ ของอะไรอย่างนะ ของสัตว์เลี้ยงนะครับแล้วก็ต้องอัพ AGI มันคืออะไรวะ ASPD หรือเปล่า อะไรสักอย่างนึงเลยหรือ ASSPD อะไรสักอย่างนี่แหละมันต้องเกิน 400 หรือเปล่า นี่ ASPD นะต้องเกิน 400 500 แล้วมันก็จะยิงไว ถ้ามันไม่เกินมันก็จะไม่ทำให้มันยิง auto นะทุกคน auto skill 500ของผมก็เกินมาเยอะเลยนะว่าไปประมาณนี้สำหรับ status ก็ประมาณนี้นะทุกคนหรือว่าใครจะ มาเปลี่ยนเป็นอัพเลือดเยอะๆก็ได้ลด STR กับ CRC ลงนะครับ แล้วก็มาอัพเลือด ให้มันถึกขึ้น ก็แล้วแต่ สำหรับคนที่มี skill สัตว์เลี้ยงอะไรสักอย่างหนึ่งแหละไม่ต้องอัพ AGI เลยนะ สำหรับ หินสีก็ประมาณนี้ นักผจญภัยอุเบลผู้พิทักษ์เอลิออสซอโลทุกคนจะเปลี่ยนนี้เป็นซอโล3ก็ได้นะ มันมีออฟติด auto skill ด้วย อันนี้จะเป็นติด auto skill 3% นะสำหรับมัน ก็ใครจะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นก็ได้นะทุกคน ผมใช้อันนี้ แดง2เขียว3เพราะว่ามันจะได้เลือดแล้วก็จะได้พลังโจมตีด้วยนะ ATK ด้วย หรือว่าจะใช้เป็นแดงน้ำเงินก็ได้นะครับทุกคน มันก็จะเพิ่ม auto เยอะขึ้น สำหรับ status เสริมของผมประมาณนี้ มาดูของชิ้นต่อไปหรือว่าของอันนี้นะทุกคนจะใช้ดราก้อนมูล2ลูกก็ได้นะหาดราก้อนมูล2ลูกยังไม่เจอนะครับเพราะมันจะทำให้เรายืนถึกขึ้นหน่อย เนี่ยมันมีออฟมันจะทำให้บวก จะดีหน่อยแล้วก็ความแม่นเฉพาะบวก15% ติด auto skill บวก5% ดีถ้ายัด2ก้อน หรือว่าจะใช้เป็นไฮลิกเวลก็ได้นะครับผมยัดเป็น งาชาโดโรก็ได้หรือว่าเอาจานโอเทียก็ได้นะครับถ้ายังไม่แรงพอ มันมีหลบเวท 8% อาวุธเวทเจาะเข้ามา 6% นะครับผม มันจะทำให้เราถึกหน่อย ก็ดาวก็เป็นดาว auto เลยครับหรือใช้เป็นออเดอร์เบโลก็ได้ เนี่ย ST เนี่ยเพิ่ม STA <laughs> เพิ่ม STR โดย AK เพื่อป้องกันไปก่อนและความเสียหายนะครับจะต้องติดดาว auto แล้วก็แนะนำให้ออเดอร์ถ้าจะใช้ออเดอร์ก็ยัดเป็น SP โคดันนะครับ ไอ้โคดันมันจะมีติด auto skill เพื่อติดที่ แบบประมาณนี้นะครับ แล้วก็หมวกเบเล่นะทุกคนใช้เป็นหมวกเบเล่นะครับผมหรือใครจะใช้เป็น พวก กระบังหน้าผากยักษ์ก็ได้นะ ที่ auto skill บ่อยดี อันนี้มัน มีหลบเวทด้วยต้านทานเวทต้านทานอาวุธบวก 8% นะทำให้เราตายช้า ความไม่สามารถบวก 9% ฟูลได้แค่บวก 25 ATK เพิ่มด้วย DX ยิ่งเราอัพเด็กเยอะ ATK เราก็ยิ่งเพิ่มมาเยอะประมาณนี้ครับ หรือว่าใครจะใช้เป็นพวก หมวกนกก็ได้นะ หมวกนกแล้วก็แยกเป็น อะไร แต่ว่าหมวกเบลลี่น่าจะคุ้มสุดเลยกันตายเลย ประมาณนี้ครับก็แยกเป็นดาว ออโต้หมดเลยนะ ก็เป็นสอนวัชระครับหรือว่าจะใช้เป็น ไอ้ ผงตะไคร่อะไรสักอย่างหนึ่งเลย อันใหม่ก็ได้นะทุกคน เพราะว่า มันจะแรงกว่านี้ น่าจะแรงกว่าเยอะอยู่พอสมควรแหละผมว่า แต่มันมีออฟลดความเสียหายลบ 10% หรือเปล่าใช่ประมาณนั้นแหละถ้าผมจำไม่ผิดนะก็ผมก็ยัดเป็นเทรอนบอกอาจารย์นะครับ ก็ทุกคนจะยัดเป็นเทรอน2เม็ดก็ได้นะครับ ติด auto skill ลบ 50% เมื่อติดตั้งที่บุคคลพิเศษติด auto skill 10% ก็ประมาณนี้ ผมว่าผมก็จะเปลี่ยนเป็นยัดเป็นเทรอนอยู่เพราะมันลด HP 3% กับฟื้นฟูอัตโนมัติลบ 30% มันไม่ค่อย work มาอันนี้ดีกว่า มาอะไรนะ เป็นเทรอนดีกว่าได้ติด auto skill บวก ถ้า2อันก็ 10% แหละ ก็ประมาณนี้นะครับทุกคน สำหรับเซตต่อไปก็เป็นเซตดิส damage นี้ทุกคนควรมีไว้นะเวลาเราสลบเวลาเราโดนมอนตัน แล้วเราสลบไปก็ประมาณนี้เซตดิสก็เซตดิสทั่วๆไปเลยครับทุกคน ดาบเกเนียสฟิเดริโกนะครับผมดากอนมอนยัด AP โคดัน ลูดอฟเอนซิชิวยัดลูดอฟนะครับก็ดาว auto ทุกส่วน ก็ดีนะอันนี้ก็เป็นเครื่องรางคาชาลายัดที่นี่ผมการใช้ความเร็วสูงหนึ่ง ก็คือดาวการใช้ความเร็วสูงผมมีเพราะผมมี2เซต ที่จริงมันสามารถเวล MG ได้เลยนะ แต่ผมต้องไปแก้ไขเซตนิดหน่อย ก็พวกผมต้องไปแก้ไขตรงอะไรอะ ตรงนี้นะ ไฮลิกเมลผมต้องเปลี่ยนเป็นยัดงาชาโดโลโล แล้วก็ตรงสอนวัชระผมจะไม่ใช่ใช้สอนวัชระหรอก ผมจะไปใช้เป็นแหวน2รูแทนแล้วก็ยัดเป็นโดอิน1เม็ด ไม่ยัดเป็นโดอิน1เม็ดโดอิน1เม็ดแล้วก็กับ ถ้าเลือดยังเย็นไม่พอก็ยัดเป็นโดอิน2เม็ดก็ได้นะทุกคน เพราะหินสีผมเปิดได้2หน้าอีกหน้านึงผมทำเป็นเซตเวลก็ได้ ผมชิลอยู่แล้ว สำหรับหินสี2หน้าเปิดได้มันจะชิลแบบนี้เลยทุกคน ก็ ของก็จะใช้ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ ใครที่อยากจะใช้แตกต่างมีคน โหดกว่านี้เยอะทุกคนผมมารีวิวนี้ผมก็ไม่ได้ค่อยเล่นบ่อย ผมมารีวิวเพราะผมอยากรีวิวให้ทุกคนได้รับชมว่ามันเป็นยังไง ประมาณนี้นะครับ ใช้ธนูรีเบิร์ตธนูฟรีธนู drop ได้ drop ได้จากทุกที่ไอ้ drop ได้จากที่นี่มันเป็นธนูคัดปลาแหละทุกคนคัดตะปานะมันอัพ3อันนี้ผมอัพ3แล้ว มันได้บวก80อันนี้เป็นบวก2ความแรงบวก350ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับเซตที่ผมใช้อยู่นะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก ก็มีเซตดิส MG ก็ทั่วๆไปเลยครับทุกคน MG ก็ทั่วๆไปเลยนะธนู X ดา ไทลิกเมล บวกเบเล่หรือใช้เป็นอย่างอื่นก็ได้ที่เพิ่มเลือดเยอะๆนะครับผม เลือดสัก 60,000 80,000 80,000 นะ 80,000 70,000 70,000 60,000 ถึง 80,000 นะ รวมหินสีดีๆหน่อยก็สัก 49,000 โอเค สัก 49,000 ก็ยืนไหวนะ3ตัวผมเคยมีเมลหนึ่ง เลือด 49,000 ยืนชิว โคตรชิวเลยทุกคนชิวมากอะ ทุกคนต้องไปลองเอง ผมพูดไปทุกคนก็อาจจะไม่เชื่อผมนะ แต่ผมเมลนั้นผมขายไปแหละ ก่อนอื่นนะครับเราจะเล่นก็มา buff Fairy Wind นี้ก่อน หนึ่งที buff อันนี้ก่อนนะโอเวอร์เขาอะไรสักอย่างนี่แหละ แล้วก็ buff มีอะไรแล้วก็ buff ทั้งหมด รูปนี้อันนี้ buff ขีฮอไอนี่ buff ขีใช่ไหม จะไม่ผิดถูกต้องครับผม กันพิษนะสำหรับทุกคนอาจจะไม่ต้อง buff เหมือนผมก็ได้มันช้า อันนี้ก็ buff ทำให้ตีเร็วขึ้นนะทุกคน evasion อันนี้ก็ buff เลือดสักหน่อย ไหนอยู่ไหนเดี๋ยวหาก่อน เน็ตผมช้านะทุกคน ผมอาจจะรีวิวไปแล้วโดนมอนตีตายมาทุกคนก็อย่าหัวเราะผมนะ เพราะผมไม่เก่ง ผมกากทุกคนก็รู้ว่าผมกากแค่ไหน เก่งอย่างเดียวผมเก่งเรื่องพูดอะนอกนั้นไม่เก่งอะไรสักอย่าง ผมว่าผมจะไปหาดอกธนูคัดปลามาอีกอันหนึ่งนะทุกคน เอามาไว้สัก2อันมันก็ไม่เสียหายใช่ไหม เอามาให้ไอ้นี้ใช้เอามาให้นักแมนใช้อันหนึ่ง แล้วก็เอาไว้ติดตัวของ อันนั้นเลยอันหนึ่งไม่ต้องสลับของไปมาเพราะผมขี้เกียจ ดูขนาดโล่มินิโล่มิลิเชียลิสผมยังขี้เกียจเลย เมลเดียวแต่มีตั้ง 2-3 อัน ผมก็ยังงงตัวเองอยู่กูทำเพื่ออะไร หมวกเบเล่ก็เหมือนกัน มีตั้ง 2-3 ใบ 2 รูนะ <laughs> ไม่รู้ว่าผมเป็นคนขี้เกียจสลับของไปมาใช่ไหมยุ่งยาก ผมก็งึดกับตัวเองเหมือนกัน อายละงึดเทน้องสาว มันไม่เกิดแบบนี้ ไปไหนเอ่ย damage ของผมก็จะเบาๆอยู่นะทุกคน ยังไม่สุดเท่าไหร่ มินิไม่เกิดเลยนะครับ ผมก็มาเล่น ช่วงนี้แหละที่มันฮิตกัน ทำไมมันไม่เกิดเนาะ ช่วงนี้ของก็ราคาขึ้นนิดหน่อยนะทุกคน ขึ้นขึ้นลงลงขายไม่เท่ากันสักร้าน คนก็เริ่มกลับมากันนิดนึงแล้วนะมาแต่หลังจากที่ skill มาปุ๊บแล้ว ต่อไปเราต้องรออะไรมันไม่มีอะไรให้เราตื่นเต้นแล้วนี่ใช่ไหมล่ะ ไม่มีอะไรให้ตื่นเต้นแล้วอะ หมดความตื่นเต้นแล้วหลังจากรอ skill เข้าพอมันเข้าปุ๊บนี่จบเลยทุกคน ผมตุย เนี่ยมันตึงอะทุกคน ผมยังไม่ได้วางหุ่นเลย เกิดปุ๊บที่จริงผมต้องวางหุ่นเร็วๆนะ นักแม่นเดินยิงไกลๆของผม ตายแล้วตายละ ไกลเกิน ไม่ใช่นักแม่นไกลนะหมายถึงผมเล่นไกลเกิน โอ้โหทุกคน <laughs> มันตีแรงจังวะ เหมือนผมมาฝึกเล่นใหม่เลย นี่นะ damage ก็ประมาณนี้นะทุกคน damage แรงจริงแต่ยืนไม่ค่อยไหวไม่ใช่ยืนไม่ไหวหรอกผมเดินยังไม่ค่อยเก่งเลย ผมวิ่งยังไม่ค่อยเก่ง ถ้าผมวิ่งเก่งก็อาจจะสนุกกว่านี้ ผมยังไม่เคยฝึกวิ่งเลยนะทุกคน ผมต้องไปฝึกวิ่งกัน ไปฝึกวิ่งมาใหม่แล้วก็มาเล่น เนี่ยโหตีอย่างแรง ไม่ไหว ผมยังไม่น่าจะคู่ควรกับมินิพิษนะทุกคน ผมไปลองบอสอื่นให้ทุกคนดูดีกว่า ไปลองบอสอะไรดีแป๊บนึงนะครับตอนนี้ผมก็มาเจอบอสที่ผมคิดว่าผมตบมันได้แล้วนะทุกคน แล้วก็มาดูกันว่าตัวนี้สำหรับ สายนักแม่นเวลามันเจอบอสที่มันเดินไม่ได้ทุกคนมันก็จะได้เปรียบตรงที่ว่า มันนะ จะวางหุ่น ไว้ไกลๆ แล้วก็ทำให้บอสโจมตีแต่หุ่นนะ เราดูไว้ ไม่รู้ว่าระยะการวางหุ่นมัน จะไกลได้ประมาณเท่าไหร่ ผมวางไว้ตรงนี้แล้วกัน วางหุ่นก่อนนะครับแล้วเราก็จะไปตีมันดู ผมก็ยังเล่นไม่เก่งเลยทุกคน เห็นไหมเลือดเราก็ไม่ลดเลย มันก็จะตีหุ่นนะทุกคน ตีไปเรื่อยๆตีไปเรื่อยๆ ถ้าหุ่นเราเลือดลดปุ๊บ เราก็ รอเดินออก แล้วก็วางหุ่นใหม่ ไม่งั้นเราจะโดนบอสตีตุยเลย มันเริ่มตีแล้ว เพราะหุ่นผมหาย แล้วดูเนี่ย หุ่นผมหายใช่ไหม หุ่นผมหายปุ๊บผมต้องรีบเดินออกมาแล้วก็วางหุ่นใหม่ อันนี้ผมไม่ได้ตั้งตัวไง แป๊บนึงเราสเร็วเกิดก่อน ผมก็เกิดมาละ เห็นไหมทุกคน ทุกคนต้องมือไวนะ ต้องรอดูว่าไอ้นั้นเราจะตายเมื่อไหร่ ปกติมันอยู่ได้กี่วินะ ไอ้ skill เนี่ย 5 วิหรือเปล่าถ้าผมจำไม่ผิด decoy ปุ๊บ ทุกคนก็ต้องนับเลยนะทุกคน เดี๋ยวว่า decoy เนี่ย มันจะอยู่ได้กี่วิไม่แน่ใจ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ทุกคนก็ต้อง ก่อนจะเรียกหุ่นออกมานะ ทุกคนก็ต้องมีเลือดเยอะก่อน พอเราเรียกหุ่นปุ๊บ เห็นไหม เลือดเรามันก็จะลด มันก็จะทำให้เรา เลือดน้อยลง แล้วก่อนที่เราจะเรียกหุ่นเราก็ต้อง ปั๊มเลือดให้มันเต็ม เพราะว่านักแม่นมันจะเปลืองมาก เปลืองสุดๆเลยนะ สำหรับยา กดยา เสร็จ ผมจะตายเลย ผมเล่นไม่ค่อยเก่งนักแม่น เห็นไหม ผมจะตุย เดินหนีก่อน หนีไม่ทัน ตุยเลย ทุกคนเห็นปะ ผมไม่ตีแล้ว ผมจะไปแล้ว ไม่ไหว สำหรับหลายๆคนที่เล่นเก่งๆก็สนุกดีนะ แต่สำหรับผมไม่ใช่เลย ผมไม่ค่อยชอบเล่นนักแม่นนะทุกคน ส่วนใหญ่ผมก็เอาไว้แค่ตี MG แต่ผมก็มารีวิวคร่าวๆให้ทุกคนได้เห็นกันนะครับ damage ก็พอได้ แต่หลายๆคนก็ทะลุเข้าไป 4-5 แสนนะ อันนี้ของผมก็ยังสู้คนอื่นไม่ได้ คนอื่นเขาตึงกว่านี้เยอะ สำหรับใครที่อยากชมคลิปตึงๆก็สามารถรับชมได้ที่คนอื่นทุกคน <laughs> ที่ผมก็คลิปกากๆก็จะมารีวิวเป็นแนวทาง มารีวิวของใช้พวกนี้ให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับ สำหรับวันนี้ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับผม สำหรับใครที่ไม่ชอบก็ฝากคอมเมนต์ บอกกันได้นะครับ เพราะผมกากอยู่แล้ว <laughs> สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสำหรับนักแม่นของผมนักแม่นไก่ๆก็สวัสดีครับ